เฮ้ยเขาต้อง
เฮ้ย
เขาโอ้ไงต้อง โอ้โหสามนะ
โอ้
วิ่ง
โอ้โหเน้นๆเลยอะ <laughs> โอ้บักใหญ่เลย
คุณมัวน่ะใส่สูงๆ โอ้บอกไงเลยวะ ไงเลยครับ นี่ครับสานี่ครับว่ายังไง เขาลงที่วะเนาะ
อืมเปิดบ้าง
ตัวสองสาม สามสี่
โอ้ออกออก
จ้าคุณครับ อีปุยบ่ โอ
โอ้
้ บักใหญ่เลยครับสองครับ โอ้ ครับ
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพันใจกับพันต่ำครับ มายามกบอีกครับ มือนี้ใส่อ้อมเขาเลยครับนี่ครับ แต่ว่าจักสิมาประมาณครับใส่กับว่าเมื่อดอกครับมาคำ หาผมใส่กับอะไรครับโอ้ยากแห้ง ลองไปติดตามกันครับว่าจะมาประมาณครับนี่บวกแรกนะครับมา let's go มาทำมันเห็นน้ำครับ มาเจ้าก่อน จะสั่งนี่กบตัวโน้ตตับเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ มาเนาะครับ โอ้กดนี่ดีเลย โอ้ครับตัวหนึ่งครับ เอาตัวหนึ่งก็นั่งดีครับ โอ้นั่งดีอยู่ ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง พี่น้องมึงนะครับ อายุมากินโอ้ เอียง งูจนครับ โอ้บักไงนะครับ
โอ้ โห
มันตรงสี่แม่
โอ้
โอ้เทมีบเลยโอ้โห มีว่าแล้วน้ำสานี่บ่ตัวนี่จังซี่เนาะตั้มเนาะ โอ้ครับบักไงเลย มึง
เป็ดเปียดเลย
เปลี่ยนเลยครับท้องหลัง
หลังละโต
หลังตัวยังดีครับ เดี๋ยวหัดได้คุบด้วย
โอ้ย ออกแงเป็นบ่ล่ะ
จัก
อืม
ใส่เดียวกัน เดี๋ยวครับ
เป็นไง
ไม่ตีนครับ โอ้ตัวนึง เชียงปลายเนาะ โอ้ยครับสองครับ
นี่สองอีกแล้ว
สองครับสองสอง
นี่
แล้วก็ตัวใหญ่เลยบอกให้ ลงมา
ลงแล้ว
นี่ตัว ดู
<laughs> ไว้อยู่ด้วยดิ เป้าหมายครับ
มีให้กินเลยครับ
คือปะบู
โอ้บักเงี้ยเลยวะ
โอ้บักไงเลย
เงี้ยเลยครับ นี่ครับสานี่ครับสามหลังครับมึงหมุนต่อไปครับ โอ้ตัวนี้ไป
สมห้อยสมเป็นห้อยมาเยอะ โอ้บ่ธรรมดา
โอ้ตัวนี้ครับตั้มมืดเขาแล้วครับ ไม่ยิงเขาแล้วเต้นอยู่เต้นอยู่
โอ้ตาย
ตายบ่ตายเต้นตามมัน
โอ้บัก
นี่ตัวนี้
โอ้โหสองตัวเป็นไงเลยครับ
เต้นตามมันเสียเสียนเลย
โอ้
สองตัวไงครับ
โอ้โหมาทางนี้ผมผิดหวังเลยอะ
โอ้ว่าทีนี้ว่าทีมันนี่ไหม มึงครับว่าทีครับ
นี่ครับโอ้โห
เขาแล้วครับตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวเดียว คุณน่ะ สามหลังครับมึงครับมึงสามหลังครับคุณน่ะ
โอ้โหเน้นๆเลยครับสามหลัง
นี่ตัวนี้นะครับคุณน่ะ โอ้ ครับ
บักใจบักใจ
ไปรถห้อง
นี่ครับ
ครับ
โอ้มีแต่บักใหญ่ๆเลยครับนี่
ครับคุณน่ะ
นี่
อย่างนี้ครับ
นี่ครับ
สามหลังสี่ตัวครับ โอ้ทำเขาได้8ตัวเนี่ยทำ หลังหนึ่ง
นี่ บักใหญ่เลยครับ
ยอดครับ
น่าจะมีตัวละ4 ขีด5 ขีดแหละ
ต่อไปเนาะ ไม่ต้องเที่ยวครับ
เทียบอะไร
โอ้ย
โอ้ใหญ่ปวดออกมาได้ยิกติด งาห่างเบิด
โอ้
นี่ครับ
ครับเป็นไงครับ
นี่ เดี๋ยว อันนี้ครับ
นี่ครับ
ที่ถามมาอยากเบิ่งงานครับนี่งานครับ
นี่ครับว่า เนี่ยเป็นว่า
นี่ครับ
เฮ้ยแต่มันยิงเก่งไปไทยอะไรมั้ง
เห็นเนี่ย
เห็นปะ
นี่ครับ
นี่ครับงานนี่ครับนี่ โยนถือแล้วโยนขึ้นโคกผมไม่รู้ครับ
ครับ อันนี้ใส่ซุ้มๆครับ
ตายไงครับลองดูสิ เฮ้ยเขาตั้ง
เฮ้ย
เขาโอ้โหไงตั้ง โอ้โหสามนะ
โอ้
วิ่ง
โหเน้นๆเลยอะ
คุณมัวน่ะใส่สูงๆบอกเร็วสามครับนี่ตัวนี้เลยโอ้โห
โอ้โห นี่ครับโอ้โหหลังนี่
อ๋อสามบอกไงครับ
สามโตไงเลยครับ
มาเร็ว
เดี๋ยว
อย่าแล้วเห็นไหมครับโอ้ดูดอดเลยครับมึง
เนี่ย <laughs> ผมกับขี่มาใส่ไก่อยู่ครับ
ไป
ขี่รถ <laughs> ผ่านเขาสามลูก <laughs> เอา เดี๋ยวเอา เดี๋ยว เอา เออ ครับ
เฮ้ย งูออกแล้ว กินกบไปอีกแล้วครับมัน เฮ้ยพวกนี้เป็นยังวะ นี่ก็ว่าเขาทำ เฮ้ย เพราะว่าเป็นยังวะ ฮะ โอ้กินกบกับบูแล้ววะ โอ้ตั้ม เขาตัวเดียวตั้ม เป็นยังวะ แปลกวะ
โอ้ยปล่อยซะ
ครับ เนาะ
ลูกมัน
แปลกว่ะตอนเล่นหมกยางหลายเลย ตัว สอง สามครับ
โอ้สามตัว
มึงที่ครับบอกสิ
บวงสิ
มึงเป็นตาครับมึง
กับคือ
บอกอยู่นะครับมึงเป็นตาได้สามตัวครับ โอ้ ผมมั่นใจอย่างเดียวเลยหมดพันผมนอนคิดอยู่หมดคืน
ครับตะลุยปลาครับ
เป็นปูมีปูน
เฮ้ยอีปูหรอมั้งตัวดำๆ
มีขาเป็นไรดิ
โอ้ยอีปูตัว
เฮ้ยปูครับโอ้หลังนี่ ผมค่อยขึ้นมาอยู่
ครับ มีน้ำใส่
จ้าคุณครับ อีปูบ่ โอ
โอ้
้ บักใหญ่เลยครับสองครับ โอ้ ดูครับ
โอ้โหบักไงเลยครับ
เออเลี้ยงอยู่หุยเลย
นี่ครับ
สมหาจีนอยู่เนาะเนาะ
อุปสรรคมาแล้วครับฝนตก
โอ้
ไปครับ
คุ้มครับบักใหญ่เลย เลี้ยงไงเลี้ยงไง
<laughs> ไป นี่ครับนี่ครับ
กดติดตามนะ ครับมึงเดี๋ยวฟ้ามันหมุนฟ้าไว้ขนาดได้นะครับ แบบนี้เนาะ
เออเนี่ยละ ไล่แต่ทีไป
ครับฝนตกเลยครับ ดีครับอุ้ยโตขึ้นแล้ว โตขึ้นต้นไหนเนี่ยด้วยเนาะ นี่น้ำคุณมาด้วยน้ำคุณ
ไปยืนมาคุณ
โดนแล้วกระเพื่อมแล้ว โอ้ย โอ้สองครับสอง
สองตัวครับ
ตัวงามอยู่ครับ
นี่โอ้อุปสรรคครับ <laughs> ฝนก็ตกเพราะฝนมาเลย
บ่เขา หลังนี้ก็บ่เขาอ่ะ หลังนี้มันคือมันนี่นะครับบวกงามๆมันนี่ โอ้หลังๆเพื่อนเนาะตอนเนาะ โอ้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ดีครับ
นี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย ได้สามครับสี่หลังได้สามตัวครับ โอ้มันน่าพลาดนะ พลาดหลายตัวมัน โอ้ยพุ่งกับพลาดทั้งทีแหละ แต่คนในตัวนี้มันเล่น มันนี่ไม่มาตัว เล่นหน้าตาดี มันยังจะทำมียังหน้าตาเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้น้ำแห้งครับ ใช่มันถึงน้ำแห้งอยู่เนาะ น้ำแห้งของเขาดี
อีกหลังนึงครับ
โอ้บ่เขาต่ำ แปลกว่ะ ห้อยเฉยอยู่ โอ้ ว่ายังไง เขาบางทีวะเนาะ
เปิดบ้าง
ตัวสองสาม สามสี่
ออกออก <laughs> แม่งเต้นจนแงบแตก
เต็มเนี่ยแตกนี่วะเฮ้ยประมาณ อีเดีย อ๋อติดตามเราอยู่เลยจริงๆเลย
<laughs>
สี่ตัวครับ
สี่ตัวครับบอกได้หน่อย
แต่ว่ามีบอกไงเขามาขั้นดิ นี่บ่อยากเขาเนาะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันเหนียวหัว นี่ ดูนี่เต้นใจหันแล้ว
จักตัว
สี่ตัวครับ หลังแรกก็ตีโตแล้ว นี่ครับหลังแรกของวัน กลายเป็นหลังสุดท้ายเลย โอ้พี่ตัวมันนี่สุดยอดเลยเนาะ ผ่านหลายหลัง ครับที่ตัวเลยครับบวกน้อยๆนึงครับ โอ้ยแม่มันเห็นหอดเหนียงเลยโอ้ย ตัวนี้ เอา เห็นไหม โอ้ยปูโซ่กำเลยครับ อุ้ยเขาอยู่วะ
โอ้สองตัว
สองวะ เฮ้ยมันยังฉี่ๆด้วยนี่
<laughs>
เนาะโอ้
โอ้
งามเลย โมเมนต์ฉี่ๆเลย
สองตัวครับหลังนี้ครับ
วายครับ
คือปะ
โอ้เขาดูตัวนึง ตัวนี้นั่นตัวนั้นแหละ
ตัวเดียวอ่ะ
โอ้เห็นนั่นแหละ เนาะ นี่เนาะ นั่งรุ่นท่านี่วะ มันโดด
ตัวนี้แหละ
สองหลังสามโต โอ้ยเขาใส่ที่เขาเอากันเขายังไม่ได้สัมผัสหรอก ที่เขาอยากทักเข้ามาเนาะเขาเมืองเนาะใส่กันตั้งแต่ว่าคือได้คักได้เนี่ยทุกหลังทุกหลัง
จน ผู้ดังเปิดเบิด นี่ เกือบออก
โอ้ มันชี้ทำ
นี่ครับ ครับ
เจ้าเนาะ นี่วะ
โอ้ตัวหนึ่งละ โอ้ตัวหนึ่งครับน้อยๆตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ยังใครอยู่ เอาอยู่ปล่อยเนาะ
ไว้รถ ตัวหน่อยแฮะ
เอา ยังไง โอ้ยังทำ ลุ้นลุ้นลุ้น สามสี่ครับ สี่ตั้มมีน้ำเงาเลยตั้ม
เห็นปะ โอ้สี่ตัว
ตัวงาม
นี่ครับสี่ตัวครับลังเนี่ย
มุนปุยมันห้อยข้างเขาเลยหยาไหม ก่อนที่เขางอเต้นระบำก่อนที่เต้น เลาะหนาเลาะหลังเงินเพราะว่า
โอ้ผู้ใดเอาหาเนาะปลาเคียนกูเนาะเดี๋ยว
ให้หมู มันเพิ่ม โอ้ บอก เขาจะมีทางนะ
ตัว ตัวหนึ่งครับตังนี่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้โหคนสอง ไปเยอะเลย ต้องเพิ่มเยอะ ว้า กัดกบหัวตายกัน นาน
โอ้ยงูดังเหีย
งูเขากวนเนาะ กบมึงเคยเขามึงประกาศเขาตัววะ
งูเขาครับ <laughs> เอา
ครับนะครับนี่ครับ จานเสร็จแล้วครับนี่ครับแต่ว่ามื้อนี้ได้ใส่เงี้ยนะครับบิ๊กๆแต่ว่าบ่ค่อยหมานครับ นี่บ่ค่อยหมานเลยครับนี่ โอ้ใส่ต้นเมฆครับคุณอ้อมเขาอ้อมลง นี่ครับหมดแล้วครับบ่ได้ครับนี่บ่ค่อยได้หรอกครับ แต่ว่าขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ฝนตกครับนี่เมืองฟ้าครึ้ม กบก็เลยบ่ค่อยเข้าครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับนี่นะครับวันนี้